เราเป็นเพื่อนกันเถอะเราเป็นพี่น้องกันเถอะ มึงจะพูดมาซ่อมแบ้อะไร มึงรู้ไหมกว่ากูจะจีบมึงได้เนี่ย กูต้องไปเจออะไรหลายๆอย่างกูต้องเลี้ยงข้าวมึงกูต้อง เปย์เงินมึงกูต้องพาไปกินอาหารหรูๆ กูเคยกินแต่มาม่ากินป่นกูก็ต้องพามึงกินพิซซ่า แล้วพอมาวันหนึ่งปั๊บ เราเป็นเพื่อนกันเถอะ เพื่ออะไร เป็นอะไรที่โมโหมากนะถ้าผมได้ยิน อ่าเป็นเพื่อนกันเถอะอันนี้พูดถึงเรื่องความรักเนาะ เราเป็นเพื่อนกันเถอะ เพื่ออะไรเพื่ออะไร พี่น้องพี่น้องพี่อะเยอะแล้ว ลูกป้าห้าคน ลูกลุงเจ็ดคนประมาณเนี้ยมันเยอะแล้วไม่ต้องการพี่น้อง <laughs> ใช่ไหม เออกินน้ำก่อนไหมผมลืมกินน้ำมาไป ทีนี้อีกเรื่องหนึ่งที่ผม เขาก็ว่า แกปเปอร์เธอมันดีเกินไป เราเลิกกันเถอะ โอ้โหเจ็บทำไมไม่บอกกูแต่แรกวะ ถ้าวันนั้นเขาบอกว่า คุณมันดีเกินไปวันนั้นผมจะเข้าไปจีบเขายังไงผมจะพูดว่าเฮ้ยสัตว์เอ้ย เฮ้ยน้อง มึงมานี่สิ มึงมานี่สิ ถ้าเขาอ่า บอกว่าผมดีเกินไปนะผมก็จะเข้าไปจีบเขาผมก็จะเข้าไป เฮ้ยน้อง มานี่สิเฮ้ย ผมก็จะเบิร์นโหลกตามนะครับ เฮ้ยกูรักนะเว้ย กูรักมึงนะ กูจีบได้เปล่า อันนี้คือเคสที่เขาบอกว่าผมดีเกินไปแล้วเขาก็เลิกกับผม ผมก็จะพูดประมาณนี้แหละ เฮ้ยสัตว์เอ้ยมานี่มานี่สิ เฮ้ยน้องอายุเท่าไหร่อ่ะ อายุสิบห้าค่ะ คือพี่ชอบน้องอะ คบกับพี่ไหม มึงจะคบไม่คบ เฮ้ย เนี่ย คือถ้าอยากได้ฟีลลิ่งแบบเร็วแล้วก็ได้นะ ถ้ามึงไม่รักกูเนี่ยถ้ามึงไม่ตอบตกลงกูเตะก้านคอมึงไง เมื่อมึงอยากโดนสอกวะ เฮ้ย <laughs> ดี